เอ้า ตามที่ทุกคนฟังบอสบิ๊กเว้าว่ามีแดนเซอร์สิออกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้รู้แล้วว่าผู้ใด มีน้องแม็กศรัณย์ น้องอาร์ท โตเกียวมิวสิค แล้วก็น้องชอปเปอร์ ไปฟังเหตุผลกันจ้าว่าเด็กเด็กสามคนนี้เป็นหยังเพิ่นค่อยออกจากแดนเซอร์โตเกียวมิวสิค ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า น้องน้องมีเหตุผล น้องน้องมีความฝันเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วอย่าไห้เด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวบึงกาฬไห้ไปแล้ว ไปเบิ่งคลิปเลยจ้า
นะครับก็วันนี้ในฐานะที่ เอฟ ซี อยากรู้ว่า อ่ะคุณเดินสายมาทั้งปีแหละบอสบิ๊กไปไหนไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวคอนเสิร์ตโตเกียวไปไหนต้องมีพวกคุณออกงานด้วย และวันนี้คุณ อะไรดลบันดาลใจให้คุณตัดสินใจในการที่ไม่เดินสายกับบอสบิ๊กอีกแล้วกับค่ายเพลงอีกแล้วอะไรยังไงชี้แจงได้ตรงนี้เลยครับ
ครับก็ เอ่อ สำหรับ ที่บอลให้ชี้แจงนะครับแม็กก็ต้องแจ้งพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี หรือว่าทุกๆคนที่อยู่ในห้องส่งหรือทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังอาจารย์นักดนตรีหรือว่าทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเอ่อในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็ทุกๆคนที่ให้ความรักแล้วก็การสนับสนุนค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ
เอาเลย
เอ่อจริงๆไม่ใช่เรื่องที่น่าแบบเสียใจนะครับแต่ว่าต้องเป็นการยินดีมากกว่าครับเพราะว่า ทุกๆคนต่างมีความฝันทุกๆคนต่างมีเอ่อเรื่องราวในการใช้ชีวิตหรือทุกคนอยากที่จะเติบโตขึ้นไปนะครับ พวกเราสามคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนี้ พี่แดนเซอร์ทีมเราเอง เราอยากที่จะเดินหน้าต่อ สู้ต่อใน แนวทางหรือว่าในความตั้งใจที่เรามีมานะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราทุกคนเข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดโตเกียวมิวสิกตั้งแต่แรกกันไม่ว่าจะเป็น ชอปเปอร์ อาร์ต พี่กีตาร์ บอล รวมไปถึงคนเก่าๆที่เคยอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือเป็นวิทย์ แล้วก็น้องเวฟพี่ฟุกที่เข้ามา แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆศิลปินทุกคนอยู่ข้างหลังที่ยืนอยู่กับเราตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ขอบคุณบอส ขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคน พี่ๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์นักดนตรีที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมเก่าแล้วก็ทีมใหม่ที่อยู่กับเราตอนนี้นะครับที่มีส่วนช่วยให้เราผลักดันแล้วให้เราเติบโตขึ้นไปในแนวทางที่ดีแล้วก็ช่วยส่งเสริมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก แต่แม็กขอพูดอย่างหนึ่งว่า แม็กขอขอบคุณคนแรกขอบคุณบอส มากๆครับที่ เอ่อทำให้แม็กแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ได้มีโอกาส แล้วก็ได้มีพื้นที่ที่ยืนอยู่ในที่ทำงานแบบให้เราได้เจริญเติบโต ให้คนรู้จักเรามากขึ้นบางตั้งแต่ตอนเข้ามาปฏิเสธไม่ได้ว่าบางคนอาจจะไม่มีคนรู้จักเลย ครับ ตอนนี้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้น ทุกคนพร้อมไหมครับ กับสิ่งที่แม็กอยากจะพูดกับทุกคนอ่ะโอเคให้พูดความรู้สึกก่อนดีกว่าครับ
ก็อันดับแรกเลยนะครับผมก็ขอบคุณบอสนะครับผมที่เป็นคนหยิบยื่นโอกาสให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนะครับผมจากทั้งบ้านแล้วก็ในห้องส่งทุกท่านนะครับ ก็สำหรับอาร์ตเองนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่งปีที่ได้เดินตามความฝันมานะครับผมในช่วงเวลาที่ร่วมกันมา รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับผมถ้าทุกคนจำได้นะครับผมอาร์ตเองก็บ่แม่นคนมั่งคนมีทางบ้านเองก็บ่ได้ว่าเป็นคนมั่งคนมีบ่มีเงินเลยก็ว่าได้ครับผมช่วงลำบากของชีวิตก็ได้โตเกียวมิวสิกนี่แหละครับผมที่คอยสนับสนุนอ่าเป็นโอกาสเข้ามาในชีวิตนะครับอาร์ตเป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนที่เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยเก่งครับผมแต่ถ้าทุกคนได้ติดตามอาร์ตมาตั้งแต่ก้าวแรกที่อาร์ตย่างเข้ามาอยู่ในโตเกียวมิวสิกนะครับทุกคนจะเห็นว่าเด็กคนนี้พยายามแล้วก็ พยายามมากๆแล้วก็อยากผลักดันโตเกียวมิวสิกอยู่เสมอและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้ เอฟ ซี ทุกคนผิดหวังไม่ให้บอสผิดหวังไม่ให้ทีมงานทุกคนผิดหวังขอขอบคุณก่อนครับผมอันดับแรกขอบคุณกำลังใจทุกท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี โตเกียวแม่ฮักทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับจากชีวิตเด็กคนหนึ่งที่ได้เดินตามหาฝันเจ้าของจังหวะนั้นก็คืออะไรทำได้เราทำร้องเพลงได้เฮ็ดร้องบ่เก่งติพัฒนาติอาจต้องอยู่ภายใต้ความกดดันตัวเองแต่เบื้องหลังความกดดันก็มีทีมงานทุกคนแล้วก็มีบอสที่คอยเป็นกำลังใจให้จนถึงทุกวันนี้สำหรับอาร์ตนะครับผมเด็กคนนี้ไม่เคยว่าตัวเองเก่งแล้วเด็กคนนี้จะขอมีแต่คำว่าผมขอเก่งต่อไปวันนี้ไม่เก่งไม่เป็นไรเขาพัฒนาขึ้นมือละนิดมือละหน่อยอาจเชื่อว่าสักวันความฝันมันก็เป็นจริงเนาะครับผมบ่มีอหย่างสำคัญไปกว่าคำพยายามและโอกาสขอขอบคุณโอกาสจากบอสอีกครั้งครับผมขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเหยียบโตเกียวมิวสิก ชอปเปอร์บอกในใจตัวเองเสมอว่า จะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุด แล้วชอปเปอร์ก็เชื่อว่าทุกคนจะเห็นว่า เด็กคนนี้มันพยายามมาก มันสู้มาก แล้วก็ มันเต้นสุดแรง ร้องสุดเสียง ไม่ว่าตัวเองจะ เหนื่อยแค่ไหนบนเวทีก็ตามแต่ หรือว่าในวันนั้นเราจะแบกอะไรอยู่ก็ตามข้างหลัง เราอยากทำให้ทุกคน ที่เขารอชมเรา อยากให้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค ได้มีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเรา ชอบบอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้าวันไหนวันหนึ่งมีคนให้โอกาส ชอบ จะทำมันให้ดีที่สุด แล้วบอสเป็นคน ที่หยิบยื่นโอกาสนั้นให้ชอปเปอร์ เพราะว่าปกติแล้วชอปเปอร์เป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสอะไรเลย แม้ว่าต่อให้เราจะแบบพิสูจน์ตัวเองขนาดไหนกับใครก็ตาม คำว่าโอกาสสำหรับชอปเปอร์มันยากมาก แต่บอสเป็นคนที่ มองเห็น แล้วก็ให้ชอปเปอร์ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโตเกียว เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโตเกียวมิวสิก ไปข้างหน้า จนถึงวันนี้ชอปเปอร์ภูมิใจ เสมอ พึงระลึกถึงบุญคุณของบอส ของทีมเบื้องหลังทุกๆคน ของอาจารย์นักดนตรี ของพี่ๆทุกคนเลยในโตเกียวมิวสิก รวมถึง เอฟ ซี ด้วย ชอปเปอร์ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณจริงๆทุกกำลังใจ ขอบคุณที่รักเรา ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราและเมตตาพวกเรา เช่นกันครับ ทั้งอาร์ตและผม และพี่แม็ก เราทั้งสามคน อยากจะเติบโตขึ้น เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีกว่านี้ และดีๆขึ้นขึ้นไปอีก ครับผม ก็ฝากทุกคน ติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่า อาร์ต ชอปเปอร์ หรือพี่แม็ก จะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือจะอยู่ในบทบาทและบริบทไหนก็ตามนะครับ ผมอยากให้ทุกคน ติดตามแล้วก็ยังรัก ยังสนับสนุนพวกเราไปตลอดนะครับ
จากทีมแดนเซอร์โตเกียวเนาะมีอะไรอยากบอกน้องๆ โดยนำพี่ต้าเนาะ
คือมันมันเหมือนความฝันมากๆครับ ตั้งแต่ที่เรามาอยู่ที่โตเกียวมิวสิก
ครับ
ในวันแรกที่เราเข้ามาอยู่มันก็เหมือนความฝัน จากพวกเราศิลปินตัวเล็กๆ หรือนักเต้นตัวเล็กๆนะครับ ที่อาจจะโดนสบประมาทมาเยอะ หรืออาจจะมีทั้งแพ้ทั้งชนะต่างๆนานา แต่เราตั้งแต่ที่เราได้มาอยู่ในโตเกียวมิวสิกเราก็มันเหมือนฝันมากเลยครับ มันทำให้พวกเราออกจากมุมมืดที่เราเคยซ่อนตัวอยู่ แล้ว มาวันนี้มันก็ดูเหมือนฝันอีกครั้งหนึ่งครับ มันกระทันหันกันมากๆ แต่ไม่ว่าจะอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับกีตาร์เชื่อว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันจะดีเสมอนะครับสำหรับทุกๆคนกีตาร์อยากให้ทุกๆคนยังยังยินดีต่อการที่จะสนับสนุนน้องๆเหล่านี้ต่อไปนะครับ และถ้าถ้าใครก็ตามที่ยังอยากเห็นภาพความทรงจำเหล่านั้น ที่เราเคยเต้นด้วยกัน ที่เราเคยเต้นให้กันกับบอสเราทำกิจกรรมตลอดระยะเวลาหนึ่งปีหน่อยๆที่ผ่านมานะครับ เปิดดูในกลุ่มปิดได้ครับ เพราะเรายังอยู่ตรงนั้นเสมอ ในฐานะของหัวหน้าทีมนักเต้นที่อายุเยอะที่สุดนะครับ และก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้เลยสักวันเดียวนะครับกีตาร์ก็จะสัญญาครับต่อ เอฟ ซี ที่ถามกันมาเรื่อยๆนะครับ ยังจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดเพื่อโตเกียวมิวสิกครับ ขอบคุณครับ
ใครจะเป็นหัวหน้าทีมครับในการพูดครับอ่าน้องอาร์ต
ครับผมก็ก่อนอื่นคำแรกที่อยากจะพูดออกมาคือคำว่าขอบคุณเสมอเลย ทุกๆครั้งที่เราทำกิจกรรมต่างๆ หรือเจอเรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาในตลอดระยะเวลาที่ผ่านเข้ามานะครับผม อยากจะขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้โตเกียวมิวสิกเติบโตขึ้น ในฐานะของแดนเซอร์คนหนึ่งพี่ชอปเปอร์ พี่แม็ก น้องอาร์ตนะครับผม วันนี้ก็ได้มีการปรึกษาแล้วก็ครุ่นคิดมาเป็นระยะเวลานานนะครับ เราสองคนเราสามคนขอออกครับ
ออกจากออกจากค่ายเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เอา ออกออกไปไหนออกออกออกยังไงฮะ
ขอออกจากการเป็นแดนเซอร์ครับผม
หมายความว่าอ๋อคุณจะออกจากความเป็นแดนเซอร์ในวันนี้ เอฟ ซี ก็งงอยู่ว่าสรุปออกแบบไหนออกจากการเป็นแดนเซอร์วันนี้น้องอาร์ตชอปเปอร์แม็กซ์รันนะครับผมเขาก็ปรึกษาจากบอสเนี่ยว่าอยากเดินตามความฝันอยากเป็นศิลปินเออเพราะเขาก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนแล้วจับพลัดจับผลูมาได้เป็นแดนเซอร์วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่การบอกบอก เอฟ ซี เนาะว่าต่อไปนี้ในการออกเดินสายนะครับผมก็ในในในคอนเสิร์ตโตเกียวหลักแล้วก็คอนเสิร์ตวงใหญ่เต็มวงใหญ่มีสองรูปแบบนะครับในในตุลาคมนี้ที่เราจะเริ่มเปิดทำการแสดงนะครับก็มาในการแสดงจะไม่มีน้องอาร์ตแล้วจะไม่มีชอปเปอร์แล้วจะไม่มีแม็กซ์ลันแล้วนะครับจะมีแดนเซอร์ใหม่เข้ามาเต้นแทนสามคนนี้เขาก็จะออกจากการเป็นแดนเซอร์ก็จะไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยนะครับเขาก็จะทำอะไรครับ
สร้างสรรค์ผลงานในเส้นทางความความฝันของตัวเองในแต่ละคนครับ
เขาจะออกมาเป็นศิลปินเต็มตัวจะไปสร้างผลงานจะไปทำวงดนตรีเล็กๆขึ้นมาได้ตามความฝันของเขาภายใต้สังกัด
โตเกียวมิวสิกครับ
อ่า
บ่ได้ไปไสเด้
หมายความว่าคุณออกจากออกจากวงในวงคอนเสิร์ตในการออกทัวร์แต่คุณก็ยังอยู่ในภายใต้สังกัดเหมือนเดิม
อ ครับ ยังเป็นครอบครัวโตเกียวมิวสิกคือเก่าครับผม ยังเป็นลูกพ่อไก่เหมือนเดิมครับ
ครับก็ก็ยังอยู่ภายใต้การบริหารงานของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าออกไปรับงานในรูปแบบต่างๆมากขึ้นน้องชอปเปอร์ก็จะเป็นแนวสไตล์เพลงในแตกต่างมากขึ้นนะครับอาร์ตอาร์ตแม็กก็จะเป็นในรูปแบบต่างๆมากขึ้นซึ่งไม่ได้เดินสายกับพวกเราอีกต่อไปแล้วแต่ก็ยังจะคงเห็นอยู่ใน YouTube Facebook นะครับผมภายใต้สังกัดการบริหารงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมนะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างในการที่แบบว่าไม่ได้เต้นกับบอสแล้วไม่ได้เต้นกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกคอนเสิร์ตทัวร์ตลอดทั้งปีแล้ว
จริงๆรู้สึกใจหายอยู่นะ เพราะว่าเราด้วยความคำว่าแดนเซอร์นะครับผมเราใช้การทำงานเป็นทีมกันอยู่ เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็เหมือนเด็กแฝดเจ็ดคนที่ต้องเดินจับมือกันไป
อ่า
พร้อม ๆ กัน
อ่า
แต่พอวันหนึ่งที่เราต้องเติบโตเนาะก็รู้สึกใจหายกับบรรยากาศที่อืมไม่ได้ทำงาน
หลายๆคนก็เป็นห่วงแม่ๆก็เป็นห่วงคอมเมนต์เข้ามาบนหน้าจอบอกว่าเนี่ยถ้าแยกออกจากวงใหญ่แล้วไปทำอีกวงเล็กอ่ะเรื่องรายได้กังวลไหมว่าออกไปแล้วไม่มีงานเพราะงานวงหลักก็มีทุกๆวันเนี่ยแล้วออกไปทำเองเนี่ยกลัวไหมที่จะไม่มีรายได้คำถามแรกพรุ่งนี้เช้าที่ต้องเจอแน่นอน
ชอปเปอร์ไม่กลัวครับ เพราะว่าปรึกษาบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
อืม
บอสยินดีที่ทุกคนจะออกไปเติบโตในความฝันของตัวเอง ชอปเชื่อว่าบอสเล็งเห็นศักยภาพของพวกผมอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ บอสก็บอก บอสบ่ถิ่มดอก บอสบ่ป๋าดอก บอสกสิเบิงเอานั่นล่ะบ่กล้าให้ไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างถนนดอก อันนี้บอสเป็นคนพูดมา ก็ แน่นอนครับ สุดท้ายแล้วชอปเปอร์ก็ยังคงอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกๆคนสนับสนุนพวกเรา ไม่ว่าพวกเราจะ ทำหน้าที่อยู่ในบริบทไหนก็ตาม ตอนนี้เราแค่ไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับ แต่จุดประสงค์ของพวกเราทั้งสามคนคือต้องการที่จะทำให้ โตเกียวมิวสิกเติบโตไปอีกในรูปแบบหนึ่งในอีกบริบทหนึ่งและทำให้ทุกคนรู้จักโตเกียวมิวสิกมากขึ้นโตเกียวมิวสิกไม่ได้มีดีแค่นี้ครับ โตเกียวมิวสิกมีดีมากกว่านี้ อีกมากๆผมอยากให้ทุกคนเห็นและผมการันตีเลย ผมจะเอาความรู้ความสามารถที่ผมมีทั้งหมด ตลอดชีวิตที่ฝึกฝนตัวเองมาในการที่อยากจะเป็นศิลปินและเดินตามฝันตัวเองอะ ชอปเปอร์จะเอามาทำตรงนี้ให้สุดแรง สุดความสามารถของชอปเปอร์ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามและ support สนับสนุนพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบและบริบทไหน
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านเลยครับที่จะไปทำตามความฝันของตัวเอง